ทุกวันน่ะแล้วเมนูอาหารบ้าน ไม่ซ้ำเลยทุกคนแล้วน่ากินตลอดเลยแล้วคุณย่าเขาก็นั่ง พับเพียบนั่งทำอาหารอย่างเงี้ยทุกวันเลยทุกคนอุ้ย เนี่ยดีเลยเนี่ยปู่ยุทธเขาก็โดนย่าเหลียวยึดช่องไปนะคะทุกคนอ่าฮะ ก็ ปกติก็ย่าเขาก็ทำอาหารอยู่แล้วแหละทุกคน ก็พอช่วงหนึ่งที่ปู่เขาเจ็บคอนะคะก็ย่าเขาก็ไปสานต่อแต่ตอนนี้นะคะปู่ยุทธนะคะปู่ยุทธเนี่ยทุกคนเก็บเข้าไปช่วยเก็บเวลากันด้วยนะคะทุกคนก็ช่วงตอนกลางคืนนี่ปู่เขาก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนสำหรับบ้านใหม่ บ้านอีกหนึ่งหลังนะคะปู่ยุทธของเรา ก็มาบ้านใหม่ของปู่ยุทธนะคะทุกคนไปให้กำลังใจด้วยนะคะก็เหมือนกับบ้าน Yonk happy eat อย่างนี้นะคะแต่ว่าปู่เขาเริ่มต้นก่อนนะคะทุกคนตอนนี้นะคะไปช่วยนอนเฝ้าบ้านปู่กันนะคะทุกคนฮะ ยงจองประตูซ้ายนะคะทุกคนฮะยงจองประตูซ้ายนี่ทุกคนได้แล้วอันนี้ใส่มาม่าก็ได้นะคะทุกคนใส่มาม่าก็ได้นี่ความเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทุกคนผมตื่น7 โมงนะคะไปดูคลิปผมใหม่นะคะ คลิป ในบ้านแดงนี้หรือเปล่าลูกอือฮึ ถ้าในบ้านฟ้า พี่ยงอาจจะไม่ค่อยได้เข้าทุกคนมันไม่ทันถามว่าอยากไปทุกบ้านนะบางทีแบบเพื่อนๆบางคนอะทักมาอะไรมานู่นนี่นั่นอะอ่าฮะ ขนาดแบบว่าบ้านเขียวอะ แชท คุยแชททางไลน์อะยังแบบบางทีเห็นแล้วเด้งอะยังไม่มีเวลาที่จะตอบเลยอะบางคนบางทีเป็นเพื่อนสนิทกันที่แบบคุยธุระกันหรือว่าคุยแบบสนุกสนานกันอย่างเงี้ยบางทีก็ยังไม่มีเวลาตอบเลยทุกคนเพราะว่าบางทีมันต้องคุยงานด้วยอะคุยงานกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเวลางานประจำอะดังนั้นแล้วก็อยู่กับบ้านสีแดงเป็นหลักมันก็เลยไม่ทันทุกคนเวลามันไม่ได้แล้วบางทีแบบโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ถือไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีจอดให้เพื่อนอะไรเงี้ยเข้าไปทักเนี่ยอย่างพี่ป๊อปเนี่ยเขาพี่ป๊อปช่วงเช้าเนี่ยก็จะรู้กันอย่างพ่อบ้านหิวอย่างพี่ป๊อปเนี่ยก็จะรู้เลย ว่ายงอ่ะไปแบบไปจอดให้นะแต่ยงจะทักคุยอยู่พักนึงแหละทุกคนแล้วก็ต้องกลับไปแพ็คงานออกไปแพ็คงานแล้วก็จะกลับมาทักคุยอีกทีนึงก็คือจะมีช่วงนึงที่เราจะต้องแบบว่า move ตัวเองไปทำงานอะนะคะถึงว่าบางทีอ่ะอาจจะแบบว่าอาจจะคุยช้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคะ วันนี้อาจจะมาดูไลฟ์สดนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่อ่านแชท อ๋อนะคะ โอ้ยเหนื่อยนะคะทุกคนเวลา ยงกับปู่ยุทธเนี่ยเวลาขึ้นแต่ละทีนะคะถ้าได้พูดแล้วนะคะทุกคนนะคะ เขาเรียกว่า พูดไม่หยุดนะคะทุกคน ทุ่มเทสุดๆนะคะ ทุกคนคือเอากันแบบเจ็บคอไปเลยทีเดียวนะคะ เจ็บคอหรือไม่เจ็บคอต้องถามพี่แอนดูนะคะ พี่แอน AJN กับโจ๊กนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่แอนกำลังพี่โจ๊กไปดูพี่แอนด้วยนะคะ ตอนนี้ขโมยสัญญาณเน็ตใครอีกนะคะ ขอบคุณ 11 ไลค์ love นะคะ ทุกคน อันนี้ยงก็แพ็คหมูเสร็จแล้ว แพ็คหมูเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยว รันเวย์เนี้ยก็มากันรันเวย์สั้นๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมีเวลายาวก็คงจะเป็นยาวแบบตั้งทิ้งไว้แหละทุกคนเพราะมันต้องเปิดประตูบ้านบ้าง ถ้าเกิดแบบสัญญาณมีนะคะ สัญญาณมีก็จะรีบขึ้น ไม่ไปไหนหรอกทุกคน เพราะว่าอยากผ่านนะคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้เก็บได้100แล้วนะคะ ปู่คะ Yong happy eat ได้100โลได้น้ำหนัก100 กิโลแล้วนะคะ ปู่ขา ทำมาเดือนหนึ่ง <laughs> เริ่มไลฟ์ได้ ไปดูย้อนหลัง เริ่มไลฟ์ได้1 เดือนนะคะ ทุกคนเก็บมาได้100 กิโลแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวจะต้องสู้ต่อนะคะ ทุกคนได้มา100 โลแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้กับ Yong happy eat ด้วยนะคะ จะกินจนตัวแตกเลยนะคะ ทุกคนโอเคนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยว Yong happy eat ก็จะต้องขอกระโดดลงจากเวทีก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สำหรับเวทีหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณปู่ยุทธขอบคุณพี่โจ๊กขอบคุณน้องวลินทร์นะคะ ขอบคุณพี่อาพรนะคะ พี่อาพรน่ารักมากๆทุกคนคือแบบถึงจะขึ้นแบบหลายช่องเขามี3ช่องนะคะ แต่ว่าให้กำลังใจน้องมาตลอด แล้วบางทีแบบมาอยู่คุยแบบน่ารักมาก ขอบคุณพี่ลูกนอน ขอบคุณชัยล่านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับรันเวย์หน้านะคะ รันเวย์นี้นะคะ บ๊ายบาย I love you บ๊ายบายค่ะ